ลัคนาราศีกันย์เรื่องดีๆ เมื่อดาวราหูย้าย ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ดาวราหูครั้งนี้เป็นการย้ายครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบแปด ปีครับเพราะดาวย้ายมาเป็นเกษตราธิบดี ดาวให้คุณประโยชน์สูงสุด ให้คุณด้านเดียวเท่านั้นนะครับ ดาวช่วงนั้นอริครับ ทุกอุปสรรคปัญหาต่างๆ ชาวลัคนาราศีกันย์จะแก้ได้สำเร็จทุกเรื่องครับ อะไรที่เคยติดขัดล่าช้ามีปัญหาก่อนหน้านี้ คุณเคลียร์ได้แก้ปัญหาในตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะสำเร็จทุกเรื่องครับ ปัญหาการงานการเงิน ปัญหาชีวิตก็เคลียร์ได้นะครับ ที่สำคัญอริหมายถึงศัตรูคู่แข่งด้วย จะมีเกณฑ์ดีขึ้นนะหมายถึงใครที่ไม่ดีคิดร้ายคุณเขาจะแพ้ภัยแพ้พ่ายตัวเองไป หรือว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนหันมา สนับสนุนหรือฝ่ายคุณนั่นเองครับ แล้วก็ดวงเช่นนี้เราเล็งไปที่เรือนวินาศนะครับ ทุกอุปสรรคปัญหา เรื่องของอะไรต่างๆ คุณจะแก้ได้และที่สำคัญวินาศหมายถึงความเดือดร้อนใจความอยู่กินสิ้นเปลืองด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะเคลียร์หนี้สินได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็ดาวมองเรื่องของเกณฑ์สุขภาพด้วยนะครับมีเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้น ดาวยังส่องแสงไปที่เรือนการเงินด้วยนะสำหรับชาวราศีกันย์ก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะครับเรื่องของการเงินแบบราหูคือการเงินที่ได้มาเยอะๆได้แบบ ลาภลอยลาภฟุกนะถือว่าดวงชะตาเด่นนะครับเรื่องของการเงินการค้าขายการลงทุนมักสำเร็จโดยง่ายนะครับทำกำไรจากธุรกิจที่ทำอยู่ทำได้ดี ไม่ว่าท่านจะทำขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางอะไรก็แล้วแต่นะครับธุรกิจมันเติบโตได้เร็วนะมองมองเรื่องของการหมุนเงินสภาพคล่องแล้วมองเรื่องของการต่อยอดธุรกิจ สินค้าบริการสามารถทำได้ดีนะครับ ดาวยังช่วยส่งไปที่เรือนการงานโดยตรงโดยฉะนั้นเรื่องของงานท่านมีเกณฑ์ดีขึ้นขยับขึ้นฟื้นขึ้นนะครับเรื่องของงานองค์กรงานประจำก็มีเกณฑ์เรื่องของความก้าวหน้าในลักษณะที่รวดเร็วทันใจเรื่องของการเลื่อนขั้นต่างๆมีนะครับงานองค์กรงานราชการถือว่าเด่นมากๆนะครับมีเกณฑ์ที่เด่นที่สุดใน สิบสอง ปีนะครับแล้วก็ สิบแปด ปีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองครับถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิดดวงเศรษฐี รอคุณอยู่ครับ